ใครที่มีอย่านำไปใช้เด็ดขาด สวัสดีครับผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวานิชเจ้าของร้านปาหนันครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมานะพูดเกี่ยวกับเรื่องนะครับที่กำลังเป็นประเด็นน่าสนใจนะครับเมื่อวันนี้นะครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นครับได้มีนะข่าวใหม่ออกมาว่าจะมีการนำแบงค์20พลาสติกโพลิเมอร์ออกมาใช้นะครับในเดือนมีนาคมปี 2565 ครับนั่นหมายความว่านะครับแบงค์20ในสมัยรัชกาลที่10ที่เป็นแบบกระดาษนั้นนะครับอาจจะไม่มีการผลิตออกมาและนะมีการนะทำลายนะครับแบงค์ที่นะยังใช้หมุนเวียนกันอยู่นะคุณรู้ไหมครับว่าถ้ามีประเด็นแบบนี้ออกมามันจะเกิดอะไรขึ้นจากนะครับประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับเมื่อมีการยกเลิกการใช้แบงค์20นะแบบกระดาษนั่นหมายความว่านะครับแบงค์20แบบกระดาษที่ยังเหลืออยู่ไม่ถูกทำลายราคามันจะต้องมีการพุ่งสูงขึ้น มันจะต้องมีการพุ่งสูงขึ้นครับนะครับกลายเป็นแบงค์ที่มีความหายากขึ้นมาครับโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับให้เหตุผลว่าแบงค์20แบบกระดาษที่เราใช้อยู่ทุกวันนั้นนะครับนะเป็นแบงค์20ที่นะครับนะสกปรกนะสกปรกแล้วก็นะครับนะเปื่อยง่ายนะครับดูดซับความชื้นนะครับทำให้แบงค์20นั้นนะครับเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคด้วยนะครับที่ผ่านมานะครับแบงค์20นั้นนะเป็นแบงค์ที่ผลิตออกมาหมุนเวียนค่อนข้างที่จะเยอะครับปีปีหนึ่งเนี่ยผลิตออกมานะครับหลายร้อยล้านฉบับเลยทีเดียวครับและเมื่อผลิตออกมาปุ๊บเนี่ยปกติแบงค์20ต้องมีการนำกลับเข้าไปทำลายแต่ประชาชนทั่วไปนะครับเมื่อได้แบงค์20มาแล้วส่วนใหญ่นะครับเอามาใช้หมุนเวียนจนเปื่อยยุ่ยจนขาดบางทีก็มีนะเทปแปะอยู่ก็มีนะไม่ยอมเอากลับไปฝากธนาคารครับเพราะส่วนใหญ่น้อยคนนักที่จะเอาแบงค์20ไปฝากธนาคารเมื่อไปฝากธนาคารนะครับธนาคารนะครับก็นำเอากลับไปทำลายถูกต้องไหมฮะนะทีนี้เมื่อไม่มีการฝากแบงค์20ก็เลยไม่มีการทำลายครับแทนที่แบงค์20เนี่ยนะจะมีอายุใช้งานอยู่ประมาณ2ปีแล้วก็ทำลายเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหอยู่กันนานจนเปื่อยจนยุ่ยครับธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยมีนโยบายว่าจะนำแบงค์20นะที่ใช้กันบ่อยมากเนี่ยนะมาเป็นแบบพลาสติกโพลิเมอร์และก็มีรูปแบบที่มีการปลอมแปลงได้ยากมีอายุการใช้งานค่อนข้างที่จะนานนำออกมาใช้ ในเดือนมีนาคมปี 2565 นี้นะครับนั่นนะครับสำหรับนักสะสมแล้วนะครับนะเขามองว่าแบงค์20 ที่มีอยู่ในมือนั้นถ้าสภาพสวยๆนะครับแลกเก็บไว้มีโอกาสพุ่งสูงขึ้นเลยนะครับซึ่งใบหนึ่งนะฮะจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับอาจจะมีกำไรมากกว่า 20 แน่นอนแต่สำหรับแบงค์20 ที่มีการนำไปใช้แล้วอันนี้นะครับนะก็ยังประเมินยากอยู่นะครับว่าอนาคตจะมีราคาหรือเปล่าเพราะว่านะครับแบงค์20 ที่ถูกนำไปใช้แล้วเนี่ยจะยังมีการหมุนเวียนและมีการพบเจอแต่แบงค์20 ที่นะสภาพไม่ผ่านการใช้สวยๆนะครับมาเป็นปึกๆที่มีการแลกไว้นะอาจจะแลกไว้เพื่อนำไปใช้แลกไว้เนี่ยเก็บไว้ในตู้เซฟหรือแลกไว้อะไรก็ตามใครที่มีอย่านำไปใช้เด็ดขาดผมบอกเลยนะอย่าเพิ่งนำไปใช้นะครับเพราะอนาคตนะมีค่ามากกว่า 20 มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากครับนะฮะก็ฝากข่าวกันแล้วกันนะฮะก็ลองนะศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับอะไรที่นะครับนะผมให้ข้อมูลไปนะผมเชื่อว่านะครับน่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับนักสะสมหลายท่านกันเลยทีเดียวครับ